มาดูข้อนี้กันนะครับ โจทย์บอกว่า ข้อใดได้กำไรคิดเป็นเปอร์เซ็นต์สูงสุด ทีนี้เราก็หาเปอร์เซ็นต์ของแต่ละอันมานะครับผม คือการหากำไรเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย ให้เรากำไรเนี่ย ส่วนทุน แล้วก็คูณ100นะครับผม ความจริงกำไรเป็นเปอร์เซ็นต์กับขาดทุนเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย คิดเหมือนกันเลยก็ได้นะครับ กอไก่ ลงทุน50บาทกำไร25บาท นี่มันตัดกันได้ครับ51ได้50 52ได้100เลยนะครับผม อันนี้25คูณ2ก็จะได้50นั่นเอง เพราะฉะนั้นกอไก่คือ 50% ลองดูขอไข่นะครับ ลงทุน80บาทกำไร40บาท อันนี้มันก็ตัดกันได้ครับนี่ครับชึบ41ได้40 42ได้80ชึบ2 1ได้2ชึบ2 50เป็น100ขอไข่ก็ได้ 50% เหมือนกัน ทีนี้ดูคอควายนะครับ ลงทุน120บาทกำไร72บาท72ส่วน120คูณ100อันนี้มันก็ตัดได้ครับชึบชึบ0ตัด0เลย ทีนี้12มันตัดได้ครับ12 6เป็น72นะครับ ชึบ12 1ได้12ชึบ12 6ได้72เอา6มาคูณ10 60ได้60เท่ากับ60แสดงว่าคอควายเนี่ยคือ 60% นะครับ จากนั้นเรามาดูข้ององูนะครับ ลงทุน200บาทกำไร90บาท อันนี้มันก็0ตัด0ได้ครับชึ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 บ เลข2ตัด90ครับ ชึบ2 1ได้2ชึบ2คูณ45ได้90แสดงว่าอันเนี้ยได้45ข้ององู 45% ทีนี้ข้อใดได้กำไรคิดเป็นเปอร์เซ็นต์สูงสุดนี่ครับ 60% เยอะสุดเลยเนี่ยคอควายนะครับ ดังนั้นข้อนี้กาข้อคอควายนะครับผมชึบชึบเรียบร้อยครับข้อนี้ครับ โอเคนะครับคืออยากจะพาสังเกตนิดนึงนะครับถ้าเกิดเราสังเกตดีๆเราจะตอบได้เลยเราไม่ต้องคำนวณอย่างนี้ก็ได้ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับ พอดีข้อนี้มันสังเกตง่ายนิดนึงก็เลยอยากจะพาดูนะครับ คืออย่างนี้นะครับถ้าเกิดครึ่งหนึ่งเนี่ยมันก็คือ 50% นะครับเราสังเกตดูกอไก่นะครับ50บาทกำไร25 25มันครึ่งหนึ่งของ50พอดีแสดงว่าอันนี้คือ 50% นะครับ ทีนี้ดูขอไข่นะครับ80บาทกำไร40เนี่ย40เนี่ยมันเป็นครึ่งหนึ่งของ80พอดี แสดงว่ามันก็คือ 50% นั่นเองนะครับจากนั้น120กับ72อันนี้มันมากกว่าครึ่งแสดงว่ามันมากกว่า 50% ทีนี้งองูเนี่ย200บาทกำไร90 90มันไม่ถึงครึ่งเลยมันน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของ200แสดงว่าอันเนี้ยมันไม่ถึง 50% มันน้อยกว่า 50% นะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็เลยมากกว่าเขานะครับอันนี้คือวิธีสังเกตโดยที่เราไม่ต้องคำนวณก็ได้ครับ